สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง น้องเพชรเนาะครับเนาะดาวเด่นประจำคอกครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งโดนแล้วน้องเพชร ก็รู้สึกว่าเดือน หนึ่งแล้วมั้งเนาะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งน้องเพชร อายุเขาก็ ปีหนึ่งแล้วพี่น้อง กำลังสูงใหญ่อาหลานเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังงามครับพี่น้อง เขาทาอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละว่าสิพัฒนาเป็น ควายงามครับพี่น้อง อันนั้นก็ น้องๆเขา ก็ได้ไล่ขึ้นมา อันนี้ก็อายุกำลังครบปีหนึ่งพี่น้อง เบิ่งดากกำลังออกครับสะโพกกำลังออก แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องทรงได้อยู่ก็บ่แม่นว่า แม่เขาก็บ่ได้ว่าใหญ่มากเนาะ แต่พอเขาเป็นเพชรมงคลพี่น้องพอเพชรมงคล ออกมาก็คือสีไข่ๆอยู่พี่น้องอายุปีหนึ่ง สิเข้าปีหนึ่งกันแหละยังบ่ทันได้ครบปีหนึ่ง เกือบเข้าปีหนึ่งนี่แหละ ก็ตีไปปีหนึ่งไปเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ เบิ่งโครงสร้างเขาได้ใหญ่ เบิ่งดาก แก้มดากเขาเต็มจุปุเลยพี่น้อง ได้อยู่พอ เป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้ นี่แหละดาวเด่นประจำคอกพี่น้อง <laughs> อายุปีหนึ่ง กินหญ้าเก่งอ้วนจุกปุกเลย หลังเปีดเปีด พูดแม่ก็อยู่ไกลๆ บ่แม่นตัวนี้ได้ตัวถัดไป น้องเพชร อีหลาดื้อบ่ ฮะ กินหญ้าดีเนาะเบิ่งเล็มหญ้าดีคัก <laughs> เป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่งแล้วโอเคบ่ ใช้ได้อยู่ได้เนาะพัฒนาได้อยู่ รอการพัฒนาพี่น้อง รูปทรงลักษณะก็ได้อยู่ตามที่เขาว่าแข้งขาใหญ่ อ่างลึกครับพี่น้องท้องใหญ่อ่างเรียกว่าอ่างลึก หลังก็ปีดปีด ย่างเขาปีหนึ่งพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อดอกก็ปีหนึ่ง ก็ตีไปซะว่าปีหนึ่งเนาะ โอเคอยู่งามอยู่ ใช้ได้อยู่ แม่นบ่น้องเพชร น้องเพชร อีกหน่อยก็ได้เข้าคอกแล้วพี่น้องเอ้ยเขาสิไถกันเขาไถกันเนาะ ต่างคนต่างไถแหละอีกบ่โดนก็เข้าบ้านแล้ว ขี้เล่นได้พี่น้องนี่ว่าสิ ผมไปยืนไกลๆแม่เขาแล่นต่ำผมล้มเลย เขาขี้เล่น น้องเพชร มานี่ มานี่เร็ว ดาวเด่นประจำคอกครับ สิพัฒนาเป็นควายงามคือเขาว่าเบิ่งมันสิได้เป็นบ่ ก็อีกประมาณรุ่น ลูกของเขาแหละลูกของเขาก็สิใหญ่กว่าแม่แหละอันนี้ก็สูงแล้วนี่ปีเดียว วันนี้ถ้าแม่นสูง กว่าแม่นี่ก็ประมาณ เคียงข้อผมแหละพี่น้องถ้ามันสูงกว่าแม่ผมได้เฮ้ยถ้ามันสูงกว่าแม่มันน่ะบ่แม่นแม่ผม <laughs> ถ้าสูงกว่าแม่ก็เคียงข้ออ่ะพี่น้อง วันนี้ลูกเขาถัดไปก็สิสูงหัวผมที่บัดนี้ <laughs> ประมาณนั้นแหละล่ะ น้องเพชร ยิ้มหวานๆด้วยล่ะหันหน้ามาดูยิ้มหวานๆดู <laughs> น้องเพชรเนาะ อิหยังวะสิว่าติ ไม่คุณยิ้มหวานๆว่าซั่น อีกตัวหนึ่งก็งามอยู่พี่น้องทรงคืออยู่พุ่น น้องเขานี่แหละ ก็บ่แม่นน้องแม่เดียวกันน้องคนละแม่ พุ่นน่ะอยู่พุ่นน่ะ ถ้าเบิ่งว่า พัฒนาการก็สิเป็นจั่งใด แต่รู้สึกว่าสิบ่ใหญ่ปานนี้ตัวนั้นก็ประมาณ8เดือน8เดือน9เดือน ตัวน้องเขานั่นประมาณ เอ้ยประมาณ10เดือน10เดือนกว่าสิเข้า11เดือน อันนี้มันห่างกันประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ห่างกันประมาณเดือนหนึ่ง คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาน้องเพชรไอ้ดาวเด่นประจำคอกมาฝากครับ เป็นมือใหม่เลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย เป็นการเริ่มต้นคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ